สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าหรือเที่ยงแล้วนะสวัสดีก่อนเที่ยงนะครับผม สวัสดีพี่ๆนะสายนาวาร่านะครับสายนาวาร่านะฮะกระบะเชิงพาณิชย์กระบะบรรทุกนะฮะสายตู้ทึบวันนี้ริมถนนครับต้องริมถนนกันแล้วเพราะขึ้นไม่ได้นะฮะติดหลังคานะครับผมอ่าวันนี้สเต็ปยีราฟแคละอุบอวบ สองห้าห้าทับห้าสิบห้ารัดด้วยรัดกับ ที อี สามเจ็ดนะครับงานสติ๊กเกอร์นะครับงานอมตะนิรันดร์การตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นนะครับกับ ที อี สามเจ็ด นาวาร่าหกรูร้อยสิบสี่นะครับแน่หกรูร้อยสิบสี่นี่ครับงานสติ๊กเกอร์อ่าของแถมจัดเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับแน่อ่ะนาวาร่านะตอบเลยนะครับว่าล้นนะครับอันนี้เป็นล้อแปดครึ่งนะครับแปดครึ่งแปดครึ่งทั้งสี่ล้อออฟสามสิบนะครับออฟสามสิบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอ่าสวัสดีพี่มูไฮซินครับผมอ่าฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยพี่ๆนะท่านไหนนะครับใช้นาวาร่าอยู่นะอยากเปลี่ยนล้อแม็กนะครับก็มีตรงรุ่นนะครับมี ที อี สามเจ็ด มีล้อเวลนะครับมี อาร์ อี สามศูนย์ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับแต่ตอบได้คำเดียวว่าล้นนะครับล้นแต่ก็อืมพอคุยได้นะล้นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ฮะผมอยากออกไปนอกถนนซะเหลือเกินกลัวรถเอาไปกินจริงๆนะครับขอดูข้างๆแล้วกันนะฮะประมาณนี้ครับประมาณนี้ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นหกรูร้อยสิบสี่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างหาล้อใส่ยากจริงๆนะครับทั้งล้อทั้งน็อตไม่เหมือนเพื่อนๆเลยนะครับไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะครับเป็นน็อตเกลียวละเอียดด้วยนะฮะอันนี้เป็นงานสติ๊กเกอร์นะครับแน่ขอบคุณพี่เพชรฆาตดาวโจรครับผมขอบคุณครับงานสติ๊กเกอร์นะครับงานคลาสสิกงานต้นแบบเลยนะฮะของ ที อี สามเจ็ด นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีพี่มูไฮซินครับนี่อ่ะดุมล้อพ่นให้เรียบร้อยนะครับที่เปื้อนมานะฮะย้ำอีกทีนึงนะฮะล้นก็คือล้นนะครับนะเดี๋ยวจะหาว่าผมบิดเบือนความจริงล้อมันล้นนะครับอันนี้แค่แปดนิ้วครึ่งนะนี่ล้อแปดนิ้วครึ่งนะครับนี่ฮะคือ ที อี สามเจ็ด ตัวเนี้ยมันมีสองขนาดมีแปดนิ้วครึ่งกับเก้านิ้วครึ่งแต่ถ้าเก้านิ้วครึ่งนี่ผมว่า ไม่จบแน่เลย ไปด่านไหนน่าจะหวานเจี๊ยบนะ นะครับนี่ก็พอสวยงามนะกรุบกริบ นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์พี่ๆนะสายนาวาร่านะครับแม่ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นยาง ยางสองห้าทับห้าสิบห้าขอบสิบแปดนะฮะสังเกตดูซุ้มล้อเหลือเยอะซุ้มล้อเหลือเยอะนะครับ ใส่ได้ถึงเบอร์สองหกห้าหกสิบเลยนะครับรถตัวเตี้ยเนี่ย เคยทำมาแล้ว นะครับเคยทำมาแล้ว ถ้าจะใส่สองห้าห้าทับห้าสิบไม่แนะนำครับมันมันห่างไป นะครับ อันนี้สองห้าห้าทับห้าสิบห้า พี่ <laughs> เพชรฆาตบอกไม่ล้นโลกไม่จำใช่ครับพี่อ่าใช่ใช่ไม่ล้นโลกไม่จำจ่าจำด้วยดิพี่ <laughs> นะครับ อ่า นะ อ่ะ สกิดพี่สายเอ่อ นาวาร่าอีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์นี้สองห้าห้าทับห้าสิบห้านะครับใส่ได้ถึงเบอร์สองหกห้าทับหกสิบนะครับดูซุ้มล้อซุ้มล้อเหลือเยอะมากเลยเหลือห่างห่างมาก นะครับอันนี้เป็นสเต็ปเดิมๆนะครับ เป็นรถเปล่าไม่ได้บรรทุกนะครับลองสังเกตดูซุ้มล้อก็จะสูงหน้าหลังเท่ากันเลยนะแทบไม่ต้องเซตอะไรเลย นะครับประมาณนี้โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมกันยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตามทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับพี่ๆนะพบเจอผมช่องทางไหนคุยได้ทุกช่องทางนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ